สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับกับมื้อนี้กับมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ กับมื้อนี้กับออกมาทายอยู่ทุ่งอยู่ทาพี่น้องพอดีว่า หยุดงานหามื้อนะครับพี่น้องมาพักผ่อนนะครับมาบ้านนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับก็เลยหัวแต่มาฮอดพี่น้องนะครับบรรยากาศนี่แหละฮ้อนๆสิเด้อพี่น้องเด้อครับอาจสิบ่เรียบร้อยแน่ต้องขออภัยเด้อครับผมนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมนะครับครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำอะไรนะครับ แฟนคลับถึงร้องไห้นะครับพี่น้อง แล้วเงินสองร้อยบาทคืออะไรนะครับ ก็คือแบบนี้พี่น้องนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราได้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ชลบุรีนะครับ หลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จนะครับมีมีแฟนคลับนะครับมี เอฟ ซี นะครับ ไปรอพบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอยู่หลังเวทีนะครับ ซึ่งแฟนคลับคนนี้คือเป็นเป็นผู้หญิงนะครับพี่น้องนะครับ หลังจาก ได้เห็นกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องเราก็คือดีใจหลายนะครับแล้วบัดที่นี่ แฟนคลับคนนี้ เพิ่นก็ฮ้องไห้นะครับพี่น้อง ร้องไห้ออกมานะครับ ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็งงว่า เกิดอีหยังขึ้นนะครับที่นี่ทาง เอฟ ซี นะครับนะครับทาง อ่า เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟังว่า ก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ได้เคยซอยเหลือเพิ่นนะครับได้ให้เงินเพิ่นสองร้อยบาท นะครับ ทีแรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็งงๆอยู่นะครับที่นี่ ก็ทาง เอฟ ซี ก็เลย เล่าอธิบายสู่ฟังนะครับจนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำได้นะครับพอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราจำได้แล้วก็เข้าไปกอด นะครับแล้วก็ให้กำลังใจ เอฟ ซี คนนี้ซึ่งเขาบ่ฮู้นะครับพี่น้องว่า เงินสองร้อยบาทของแต่ละคนมันบ่คือกันนะนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคนมีก็สิมองว่ามันมันบ่ได้หลายมากมายแต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นรู้สึกว่าเงินสองร้อยบาทนะครับมันมีค่าสำหรับเพิ่นมาก นะครับแล้วเพิ่นก็พยายามนะครับที่สิมารอพบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อมาขอบคุณนะครับซึ่งเขาก็บ่ฮู้ว่าเงินสองร้อยบาทตรงนั้นนะครับ มันสามารถช่วยเหลือเพิ่นได้มากมายขนาดใดอันนี้เขาก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องแต่สำหรับเพิ่นแล้วมันมีค่ามากเราก็เลยดีใจหลายนะครับมามารอพบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จนได้พบ แล้วก็ได้เว้าความในใจสู่ฟังว่า อยากขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประมาณนี้นะครับอยากขอบคุณหลายที่เคยช่วยเหลือเพิ่นไว้นะครับหลังจากนั้นทางอ่าขออภัยครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราก็ได้ไป โพสต์นะครับอยู่ในอันเฟซส่วนตัวเพิ่นนะครับก็มีคนนะครับมี เอฟ ซี เข้ามา ชมเชยนะครับมาให้กำลังใจนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เต็มเลยนะครับแล้วก็มีคนนึงนะครับพี่น้องก็มา คอมเมนต์ว่า ยายนะครับก็เคยได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อหลายปีว่าซั่นครับพี่น้อง นะครับก็แสดงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แล้วช่วยเหลือคนอยู่บ่เซานะครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับ เอฟ ซี ถึงกับมารออยู่หลังเวทีนะครับเพื่อมาขอบคุณนะครับที่เคยช่วยเหลือเพิ่นไว้เมื่อหลายปีแล้วนะครับพี่น้องด้วยเงินสองร้อยบาท ซึ่งเงินสองร้อยบาทตรงนั้นมันมีค่าสำหรับเพื่อนมากเนาะครับประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยมาอัปเดตมาบอกสู่ฟังเด้อครับผมนะครับมื้อนี้ก็ถึงเงียไหลไข่ย่อยพี่น้องนะครับหมดได้มาฮอดนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผมนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ว้าย